เมาฉ่ำยำบันเทิง
ป้าป้าป้าเห็นข่าวบอสกันกันตถาวรเขาโดนตำรวจรวบคดีของดิไอคอนแล้วหรือยังเห็นแล้วแล้วจ้ะอันนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรยังไงมากมายนะแต่ว่ามันก็มีคนเอ๊ะออกสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันมีแต่คนรอสะใจและรอเหยียบบอสกันมากกว่าคนอื่นนะเดี๋ยวอันนี้ฉันจะให้สัมภเวสีมาเล่าให้ฟังละกัน หลังจากที่ตำรวจเขามีหมายจับใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นบอสพอลบอสมินบอสแซมบอสกันคราวนี้ทุกคนก็โดนจับกันหมดแล้วแล้วคราวนี้พี่กันเป็นคนสุดท้ายที่โดนใช่ไหมที่เป็นดาราและคนดังคนก็เลยแบบตื่นเต้นฮือฮากันใหญ่เลยแกแล้วคราวนี้มันก็มีคนมาถามฉันว่าป้าป้าป้าอยากรู้จังเลยว่าแบบทำไมอ่ะคนรอสะใจแล้วก็รอเหยียบย่ำบอสกันมากที่สุดวันนี้ฉันก็เลยจะมาพูดก็คือหนึ่งการที่มีคนรักมากคนศรัทธามากการที่คุณเป็นพิธีกรน่าเชื่อถือมากคนก็ยิ่งเกลียดมากเช่นกันเวลาทำคุณทำให้เขาผิดหวังสองก็อาจจะเป็นการที่แบบว่าพี่กันเขาชอบอวดนั่นอวดนี่ไงเวลาเขาอวดใช่ไหมเขาจะอวดนาฬิกาอวดรถอวดบ้านแล้วก็ชอบพูดเหมือนประมาณว่ามาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองแต่มันก็จะมีคนบางกลุ่มคนบางคนเขารู้สึกแบบหมั่นไส้เวลาล้มเขาก็รอเหยียบ สามพฤติกรรมที่ทำให้คนหมั่นไส้ก็คือผมเป็นพิธีกรผู้ยิ่งใหญ่ใครมารายการผมก็จะต้องมีความเกรงใจแล้วก็มีความแบบว่าเกรงกลัวมึงเข้าใจ feel นี้ปะเพราะเวลาใครมาปุ๊บเขาก็จะทำตัวเหมือนแบบว่าผมเป็นเหมือนเจ้าของรายการนะครับนู่นนี่นั่นบาบามีการสั่งนู่นสั่งนี่แล้วบางทีก็พูดเหยียดโดยที่แบบว่าบางทีก็ไม่ได้ให้เกียรติดาราคนที่มาในรายการอ่ะมันมีคนนึงนะที่แบบว่าเป็นนักร้องคนนึงที่ฉันแบบรักเขามากเลยนะแล้วแต่คนนี้ไม่ค่อยให้เกียรติใช่ไหมฉันตั้งแต่นั้นฉันก็เลยไม่ชอบเขามาตั้งแต่นั้นแหละแล้วคนนี้ดาราคนนั้นก็ต้องมากราบขอโทษพี่กันอีกฉันก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยไม่น่ารักเลยอย่างเข้าใจ feel นี้ปะและเหตุผลข้อที่4ก็อาจจะเป็นพฤติกรรมของคนที่เหมือนประมาณว่าเหตุผลที่ไม่มีเหตุผลมึงเข้าใจ feel นี้ปะเพราะว่าต่อให้พี่กันเขาจะเป็นคนดีหรือว่าเขาจะพูดดีหรือว่าเขาจะทำดีอะไรยังไงในส่วนหนึ่งในสิ่งที่เขาดีใช่ไหมแต่ถ้ามันมีคนรักแล้วมันก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดาเกลียดแบบไม่มีเหตุผลมึงเข้าใจ feel นี้ปะแกในสิ่งที่ฉันพูดมามันก็เป็นแค่บางส่วนของเหตุผลที่ฉันไป sound check มาจากชาวเน็ตกลุ่มนึงแล้วก็สัมภเวสีบางตัวเท่านั้นนะมันก็อาจจะไม่ใช่เหตุผลจริงๆของคนทั้งประเทศว่าทำไมแบบเฮ้ยทำไมแบบว่าคนไม่ค่อยชอบพี่กันกันเลยแล้วเวลาพี่กันเขาล้มหรืออะไรใดๆอ่ะคนก็ถึงรอสะใจแล้วรอเหยียบย่ำมากที่สุดอันนี้พวกแกก็ลองออกความคิดเห็นกันมาเองส่วนเรื่องของพี่กันนั้นฉันก็ไม่อยากจะฝากอะไรมากก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายแล้วกันเพราะว่าฉันก็มี something กับพี่กันเหมือนกันใน something ในที่นี้ก็คือดูปากจากฉันสิ อันนั้นนะจ๊ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ